สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนชื่อ Channel อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ เป็นชื่อ JAMEZEE เพราะว่าชื่อ JRCADE เนี่ยมันไปซ้ำกับคนอื่นนะฮะ ตอนนี้ก็ผมไม่ค่อยมีอะไรทำครับ ไม่รู้จะเล่นอะไรก็เลยชวนแฟน <laughs> มาเล่นเกม Fleabag vs Mutt นะครับ หรือว่าเกมหมาแมวที่ปาของใส่กันที่เคยแอบเล่นแบบแอบเล่นในห้องคอมตอนอาจารย์เรากำลังสอนอะไรฮะเนี่ยครับ วันนี้ผมจะ <laughs> ชวนแฟนมาตบ <laughs> เอาแล้วว่าเธอ เลยเปล่าเลยเปล่า
มาดิมาดิ
ท้าแล้วนะ <laughs> ไปลุย เฮ้ยต้องบอกก่อนเธอจะเป็นหมาหรือเป็นแมว
เราเป็นหมา
เป็นหมาเหรองั้นเขาเป็นแมวนะ two player ครับคุณผู้ชมเฮ้ยเริ่มแล้ว เธอเริ่มก่อนอ้วน ลมแรงนะอ้วน <laughs> อ้วนปาไปไหนดาวอังคารมั้ยเนี่ยอ้วนดูเขานะเว้ยเขาปาโคตรแม่นเขาเล่นเกมเนี่ยโคตรเซียนดู
เฮ้ย
อ้วนหัวเราะเยาะเขาเหรอ
ดูนะคนเก่งเขาเล่นกันแบบนี้
สวยพี่สวย
อ้วนแรงเยอะอ้วนดูดูดูคูณสองอ้วนเนี่ยลมไม่มีด้วยโอ้โหเต็มหัว อุ๊ย
ได้ ได้
อ้วนเขาขอโทษอ้วนเขาขอโทษ เขาขอโทษ
เดี๋ยวรู้กัน
เขาขอโทษ เขาขอโทษ
ได้
เต็มหัวเลยคุณผู้ชม
ว่าอย่างนี้ใช่ไหม อืม
อุ๊ยโดนแล้วว่ะแต่คันคันลมเต็มหลอดคุณผู้ชม โอ้โหไม่โดนได้ไงอ่ะ
นี่นะน้องพี่จะสอนให้ดู
เอาแล้ว
พี่จะสอนให้
<laughs> ปลาปลาไม่โดนแบบอ้วนนี่ดูทีเดียวเต็มหัวกระบาล
อย่าไปหยอง
โกรธโกรธโกรธ อ้วนเดี๋ยวจะหาว่าฉันรังแกเด็กอ้วนปลาไม่โดนเลย เฮ้ยอ้วนกดใช้ของปลาอะไรใส่เขาอะเมื่อกี้มันคืออะไรอะปลาใส่เลย เออคนละหมัดคนละหมัด
ได้ได้
ทำไมทำไม
พี่จะพลิกเกมนะ
อุ้ยเต็มหัวเลยผมจะแพ้ไหมเนี่ย อือโดนทุกดอกโดนทุกดอก <laughs> ปลาไปไหนอะเธอนี่ดูเขานะทีเดียว <laughs> เฮ้ยทำไมอีหมามันกวนตีนยังวะ
ดูนะคนเก่งเขาเล่นกันแบบนี้
อ๋อคนเก่งก็เล่นกันแบบเมื่อกี้ใช่ปะ นี่คนเก่งที่แท้จริงเขาเล่นกันแบบนี้ดูดู เฮ้ย ไม่โดนได้ไง
ไว้นะน้องกลางกระบาลกลางกระบาล
เมื่อกี้เมื่อกี้โดนหาง โอ้โหโกงวะเนี่ยอ่ะเขาหิว <laughs> เลือดเต็มหลอด
ไม่แน่จริงนี่ว่า
อะไร
กลางกระบาลอืม
เขาเรียกว่าตั้งหลัก <laughs> เอ๊ะ หมาอ้วนมัน
อ๋อ
พันในนี่แล้วอะพันแผลแล้วอะ ขนาดพันแผลยังมีหน้ามาหัวเราะอีหมาถึงเวลาตายของแกแล้วไอ้ตูบ ไอ้ตูบเออเจ็ดปีแล้วนะไอ้ตูบ
ออกสักคือ
<laughs> ไม่มีลมเธอเสร็จเขาแล้ว
เธอเสร็จเขาแล้ว เสร็จเขาแล้ว
<laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเรียก one shot kill <laughs> ขอสัมภาษณ์หน่อยเมื่อกี้รู้สึกไงบ้าง
ไม่
เอ้า
ขอลงละ
ขอร้องละโอ้ยไม่นะ
คอยดูช็อตนี้แหละ
ช็อตนี้
ช็อต one kill
<laughs> คุณป่ายไม่โดนเขาเลยอ่ะเขาต่อให้เธอเขาจะไม่กดฮิวเกมนี้โอเคปะ
ได้
หุย <laughs> ชิบหายแล้ว
จะขอ one shot one kill
one shot ถึงเขาจะถึงเขาจะไม่กดฮิวแต่เขาจะไม่แพ้เธอหรอก <laughs> ขอโทษ คุณผู้ชมครับผมว่าวันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนนะฮะผมว่าผมคงโดนกระทืบแน่เลยครับหลังจากปิดคลิปนี้ไปโชคดีครับคุณผู้ชมโอ้ยเจ็บ